อ้าวโยม ใครจะพูดก่อน
กราบนมัสการค่ะพระอาจารย์
เอาเลย เออมีอะไรจะให้ช่วยบ้างเรื่องการปฏิบัติ
จากที่พระอาจารย์แนะนำว่าให้อยู่เป็นปกติ แล้วก็รู้ก็รู้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรพอเผลอไป
เออ ก็ไม่เป็นไร
พอรู้ว่าเผลอก็คือรู้แล้ว
เออ
ทีนี้มันมีความสงสัยว่าถ้าเราอยู่เป็นปกติแบบนั้นนะคะ แล้วเวลาเรานั่งเฉยๆ มันอารมณ์มัน มันไม่ไม่มีอ่ะ
อารมณ์อะไรไม่มี
คือ อ่าสมมุติว่ามีเสียงนก
เออ
พอพอเสียงนกมัน เราเราก็รู้อยู่ช่วงหนึ่ง แล้วก็กลับมาที่รูปได้ไหมคะ
มาก็ได้ไปก็ได้
อ๋อ
ไม่ได้บังคับดึงมาบังคับไว้ก็แล้วกัน
ค่ะ
อันนั้นไม่ต้องทำ
แต่อย่างนี้มันก็เหมือนปฏิบัติกรรมฐานอยู่ดีป่ะคะ
ก็ไม่ต้องทำก็ได้ถ้างั้น
ถ้าไม่ทำก็ไม่รู้ว่าจะจะไปอารมณ์ไหนอะค่ะ
อ่าแล้วแต่มันอารมณ์ไหนมา คือเราไม่คิดว่าเราจะเป็นผู้ปฏิบัติอันนี้มาก่อนนะ ถ้าปฏิบัติมันจะมีอะไรพิเศษ แต่ว่าให้ธรรมชาติเขาแสดง
ค่ะ
เขาเสนอหรือเขาโชว์ออกมาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอารมณ์ไหนมาก็เรียนรู้
อ๋อ
แล้วรู้จะไปก็มันไหม หรือหรือจะกลับมาก็ได้
ก็ก็มีรู้บ้างอะค่ะ
เออ แล้วมีไปแล้วเบื่ออะไรบ้างไหมหรือว่าไม่ไปแล้วเบื่ออะไรอย่างเงี้ย
แต่ ก็มีไม่ไม่ไปแล้วเบื่อค่ะ ถ้าไปแล้วไม่เบื่อค่ะ
เออเอาก็เอาเท่าที่ไม่เบื่อกันแล้วกัน
อ๋องั้นก็ไปตลอดเลยค่ะอาจารย์
อ่าให้เขาไปตลอดนั่นแหละแล้วเขาจะไปตลอดหรือเปล่า
ไม่
นั่นน่ะสิเดี๋ยวเขาก็กลับมาเขาไม่ไปนานหรอก
ค่ะ
นะ เขาไปเที่ยว เดี๋ยวเขาก็มา แล้วจะไม่มีผลข้างเคียงอะไร ไม่มึนไม่เครียด ไม่เบื่อไม่เซ็ง นะ
พอมันก็เลยสงสัยพอเขามาแล้วมัน พอ อ่าพอเขามาก็ ก็เลยมาที่ลูก
เออ
แล้วพอเขาไปก็โอเค
เออ
พอเป็นสักสองสามรอบเริ่มมึนแล้วค่ะพระอาจารย์
อ้าว แสดงว่ามาเริ่มมันเริ่มรวม
ก็เลยก็เลยสงสัยเอ๊ะแล้วมันจะควรจะทำ
แต่ถ้าหากว่ามันไม่มีผลข้างเคียงอย่างเงี้ยนะ มาก็มารู้ก็รู้ไปก็ไป เหมือนปกติธรรมดาเราไม่ได้ปฏิบัติอะไรอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
มันมีผลข้างไม่มีผลข้างเคียงอะไร
ค่ะ
เนี่ย เรามาอยู่แบบไม่ปฏิบัตินะ
ค่ะ
พอปฏิบัติเรามีปัญหา เรื่องมึนเรื่องปวดเรื่องเครียด เรื่องเกร็ง เนี่ยเราไม่เอาเรื่องนั้นเราไม่เอา เราไม่มีอะไรพิเศษหรอกเพราะผู้ปฏิบัติเขาจะต้องมีอะไรพิเศษเราไม่มีพิเศษเราเป็นคนปกติธรรมดา
ค่ะ
คนวัด เนี่ย คนวัดไม่มีทำอะไรอ่ะเดี๋ยวก็ ไม่ได้ไม่ได้ปฏิบัติอะไรแบบอยู่แบบคนวัด อยู่แบบไวยาวัจกร อยู่ได้หรือเปล่า ก็ไม่อยู่แบบผู้ปฏิบัติก็แล้วกัน
อ่า
ก็จะได้เรียนรู้ว่าไม่ต้องปฏิบัติก็ได้นะ ไม่ต้องเอามา เขามาเอง ไม่ต้องเอามาไม่ต้องบังคับอะไรไม่ต้องให้อยู่ เหมือนนกในกรงอ่ะจับขังกรงอันนี้เดี๋ยวมันก็เครียดอ่ะดิ
หมายถึงว่าก็คือปล่อยมันแล้วถ้ามันมาแค่ไหนก็คือแค่นั้น
เนี่ย เออแล้วแต่มันรู้อ่ะ ไม่ใช่แล้วแต่เราให้มันรู้ แต่เราให้มันรู้เป็นไงอ่ะ
ก็ก็มีผล
มันมาก็ดึงออกมาบังคับไว้ให้อยู่ตรงนั้นตรงนี้นั่นแหละเราทำให้มันรู้
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามันรู้มันเองมันมาก็รู้ไปก็รู้มันไป
ค่ะ
เอาเอาแบบนั้นแล้วกันนะ แล้วจะไม่ไม่มีผลข้างเคียงอะไรหรอกเพราะเราไม่ได้คนปฏิบัติอะ อยู่แบบคนไม่ปฏิบัติ เพราะปฏิบัติมานานแล้วเป็นอย่างนี้ทุกทีต้องเลิกทำแบบนั้น
อืมถ้าถ้าแบบแบบนั้นมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับจะหาอะไรทำอะค่ะ
เออเดี๋ยวจะให้ไปทำงานนู่นไปฝาดไปถูอะไรนู่นหางานทำแบบนั้น <laughs> นะเอาไม่เอาอีกแหม จะเอายังไงแน่เนาะ เดาใจไม่ถูก
เพราะว่าจริงๆอยากไปที่ลานโพแต่มันแต่มันไม่ควรจะกางร่มอะค่ะ
เอาเดี๋ยวให้โยมนงนงนุชทำไป
มันไม่เคารพ
แหม
ก็เวลาไหนที่
เอาก็ไปแดดร่มลมตกอะ
สะดวกก็ไป แล้วแต่
ไปตอนที่ไม่มีแดด แดดร่มลมตก เนี่ย
ไปตอนกลางคืนก็ได้
เออ กลางคืนไฟสว่างนะ สว่างสวัยไฟ
คงคง
โซลาร์เซลล์อ่ะ
คงไปถ้าไปก็คงไปเย็นๆหรือไม่ก็ไปเช้า
อ้าวก็ไปตอนที่แดดหมดแล้วนั่นแหละ
ๆค่ะ เอ่อ อีกหนึ่งคำถามก็คือว่า ถ้าอยู่แบบปกติแบบนี้ค่ะพระอาจารย์มันก็อยู่ที่บ้านก็ได้หรือเปล่าคะ
ก็เหมือนอยู่บ้านไงที่บอกไปหลายหนแล้ว
ไม่ใช่ค่ะหมายถึงว่าอยู่ที่บ้านเลยอะ
ก็อยู่ที่บ้านก็ทำได้แล้วอยู่นี่ก็เหมือนอยู่บ้านนั่นแหละ อยู่แบบนั้นน่ะไม่ได้อยู่แบบผู้ปฏิบัติไง เอาแบบนั้นได้ไหม เห็นไหม ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรอีกใช่ไหมอยู่บ้านน่ะ ไม่ได้มาปฏิบัติแบบนี้ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันเนี่ยเหมือนอยู่บ้านแหละไม่รู้ก็ไม่เป็นไร
งั้นก็ไม่จำเป็นต้องมาสถาน
เออก็เรียนรู้ตรงนี้ก่อนแล้วต่อไปไม่จำเป็นต้องมาก็ได้ แต่ว่าเรียนรู้ว่าอยู่ที่นี่ก็อยู่ที่บ้านน่ะ จิตใจอ่ะ
ให้เหมือนกันเลยเหรอ
มันต้องเหมือนกันนะสิ ไม่ใช่ว่าตอนนี้เราเป็นคนปฏิบัติเป็นคนพิเศษแล้วไม่ใช่คนอยู่บ้าน เนี่ยเดี๋ยวก็ทำอุตลุดไม่ทำไม่ได้ ต้องทำให้ได้เพราะเราเป็นคนปฏิบัติคนพิเศษอ่ะ เอาอาจจะทำก็ทำไปดิจะเปลืองยานะ เดี๋ยวมึนเดี๋ยวปวดเดี๋ยวเครียดนะ ให้อยู่เหมือนอยู่บ้านคือจิตใจอ่ะ เหมือนอยู่บ้าน
แบบนี้ก็คือแปลว่าแค่ อ่ามามาที่นี่ก็คือแค่ฝึกสติให้รู้ว่าณตอนนี้คือทำอะไรอยู่แค่นั้น
เออก็นั่นแหละแล้วแต่เขาจะรู้ได้อีก
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปควบคุมบังคับไว้ เธอต้องรู้นั่นต้องรู้นี่นะต้องทำโน่นทำนี่นะ นั่นคือรูปแบบ กรรมฐานแบบนั้นไม่เอา อยู่ไปปกติธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวไม่ต้องกลัวเปลืองข้าวอีกนะ มีพระ ไม่ได้เป็นบาตรหรอกเวลาปฏิบัติก็ไปรับปิ่นโต กลัวจะเปลืองข้าวเขาอีกโยมก็เหมือนกันไอ้ต้องทำหน่อยจะได้ไม่เปลืองข้าวเขา ต้องทำกรรมฐานหน่อยอะไรทำนองเนี้ยนะ แต่เอ๊ะเราฟังฟังดูแล้วไอ้ที่ทำนั่นแหละทำให้เปลืองข้าว <laughs> เออแต่กลัวเปลืองข้าวแล้วก็เป็นเหตุให้ทำกรรมฐาน นะ เพราะนั้นไม่ต้องกลัวเปลือง ไม่ต้องปฏิบัติแล้วก็ไม่เปลืองยาด้วย ตกลงตามนั้น
ต้องต้องบอกว่าจะพยายาม เพราะว่า
เอาก็เอาก็ได้ไม่ไม่ห้ามไม่บังคับนะ ก็นำเสนอตั้งแต่ทีแรกแล้วบอกคนละครึ่งไม่เอานี่ ปฏิบัติครึ่งหนึ่ง เป็นคนวัดไวยาวัจกรครึ่งหนึ่ง อย่างของโยมนงนุชนะเขาบอกคนละครึ่ง อย่างนี้แหละคนวัดครึ่งหนึ่ง ไวยาวัจกรครึ่งหนึ่งผู้ปฏิบัติครึ่งหนึ่ง อาตมาก็บอกอ้าว โอเค ตกลงเอาอย่างนั้นก็แล้วกัน แล้วโยมจะเป็นแนวร่วมกับเขาไหมล่ะ เอาเอาก็ไปกับเขาเดี๋ยวเขาชวนไปทำไหนก็ไปก็คนละครึ่งแล้วนี่ ใช่ไหมฮะ เออถ้าหากมันเกินครึ่งเอ๊ะเมื่อก่อนนี้พอ มาเรื่องอาหารเรื่องผลไม้มั้ง โยมนงนุชบอกมันเลยครึ่งแล้วอะ อาตมาก็บอกว่าให้มันลดลงแล้วกันไม่ต้องทำก็ได้ แล้วพระก็เอาแค่มีบิณฑบาต ผลไม้มันก็เยอะ แล้วผลไม้ของโยมเขามันลูกดกด้วยแต่ไม่มีต้น นะแล้วก็ทำทุกวันนะมันก็เพียบุญนะ ก็บอกหยุดพักก็ได้ พระก็ไม่ต้องกลัวอดหรอกรับรองไม่มีอดไม่มีก็คืออด แต่ก็ยังทำเรื่อยมาเนี่ยตอนนี้ก็เหลือห้าสิบห้าสิบแล้วมั้งไม่เกินห้าสิบหรอก เห็นไหม
พอมันทำบ่อยๆแล้วมันก็ เริ่มชิน
อ่าอ่าลองลองดูว่าตรงเนี้ยมันเป็นปัจจัยสำคัญอยู่เหมือนกัน ความเคยคุ้นเคย
ค่ะพอทำ
คนละครึ่ง
อ่าพอทำ
มันเกินครึ่ง
ถ้าเกินตอนตอนช่วงแรกนี่มันจะยังเหมือนไม่เข้าที่แล้วก็
นะ อ่า
เราก็จะแบบเอ่อมีความกังวลไปคิดมากอะค่ะ
เอ่อ ไอเรื่องการปฏิบัติมันก็เลยลดไป
ใช่ค่ะ
มันเพราะมันไอเรื่องผลไม้อาหารอะไรมันก็เลยครึ่ง มันตอนแรกโยมก็บอกคนละครึ่งนะแต่มันเลยครึ่งอ่ะ
เลยเลย
เอาก็กลับมาเอ๊ะมันเหลือคนละครึ่งหรือเปล่า
ตอน
หรือเกินครึ่ง
ตอนนี้เหรอคะ
เออ
ตอนนี้คิดว่า ครึ่งครึ่งแล้วค่ะ
เอาเอาเอาห้าสิบห้าสิบนะ อ่า โยม จันเล็กว่าไงเอาลองลองพูดดิ
คนคนละครึ่งนี้คือหมายถึงอะไรคะเวลา
ปฏิบัติครึ่งหนึ่ง
เวลาที่มันหายไปเหรอ
ไม่ ไวยาวัจกรคนวัดครึ่งหนึ่ง ปฏิบัติครึ่งหนึ่งเนี่ยคนละครึ่งหรืออย่างนั้น
คือคือเข้าใจค่ะแต่ที่พี่เขาบอกว่าเลยครึ่งนี้หมายความว่า
ออกเกี่ยวกับเรื่อง
เวลาที่จะอยู่ตัวคนเดียวมันลดลงใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องอาหาร อาหารที่ ผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
คือมันก็ต้องไปยุ่งกับเอ่อการสั่งผลไม้
อ่า ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาปฏิบัติ
อ่า เนี่ย
การต้องไปคิดนะคะหมายถึงว่า
ก็เลยครึ่ง นั่นแหละฮะ
มันมันไปอยู่กับการคิดนึกเยอะมากแล้วก็
อ่า
กังวล อันนู้นนี้เนื่องจากเราใหม่กับงานตรงนี้นะคะ
นั่นนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะ
อ่า
มันก็เลย
ยวนชวนโยมสองคนนี่คนละครึ่ง
มันก็เลยแบบเออมันก็เลยรู้สึกว่ามันเลยครึ่งแล้วมัน
เออ
ค่อนค่อนชีวิตแต่ค่อนวันนะจะต้องหม
อ่า
เออ
ดไปกับการงานทั้งหลายอะค่ะ
อ่า
นั่นแหละ
ทีนี้เออพอมันเข้าที่แล้วเนี่ยเออมันก็มันก็สบายสบายมันก็มาห้าสิบห้าสิบเหมือนเดิม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวโยมอีกสองคนเนี่ยน้องแจ๋วด้วยเดี๋ยวไปเอาคนละครึ่ง
เนี่ยถามถามประเด็นเนี้ยค่ะ
<laughs> เออ
คือคือคือเล็กเข้าใจนะคะว่ามันคลายเครียดดีเหมือนเวลาเราอยู่คนเดียวบนเรือนน่ะเราก็จะเบื่อเพราะว่า
เออ นั่นแหละ อ่า นั่นแหละ
งานมันน้อยปกติเราชีวิตข้างนอกอะค่ะ
อืม
เราทำนู่นทำนี่ตลอดเวลางานอันนี้เสร็จเดี๋ยวเราก็ไปทำอันนู้นอันนี้อย่างเงี้ยมันมันก็เลยไม่ได้ว่ารู้สึกเบื่อเหมือนมาอยู่คนเดียว
เออ นั่นแหละคนเนี้ย
อันนั้นมันทำด้วยตัณหา
น้อง น้องแจ๋วเนี่ยเขาเบื่อก็บอกให้ โยมนงนุชชวนมาทำนี่ด้วยทำนู่นด้วยเนี่ยแก้เบื่อแก้เซ็งได้
ไม่คำถามเล็กหมายความว่า เออถ้าทำอย่างนี้ถามว่าเล็กเล็กเข้าใจว่ามันแก้เบื่อแก้เซ็งได้ แต่ว่า มัน ถ้าถ้าพูดในในมุมการปฏิบัติอะค่ะมันจะเป็นว่าเหมือน เขาเรียกอะไรอะใจเราจะไปหางานอยู่เรื่อยหรือเปล่าอะค่ะ เหมือนกับว่าเราไม่ได้
อันนี้เดี๋ยว
อันอันอันนี้พูดในธรรมะนะคะเพราะว่า
ฮ่าฮ่าฮ่าขอ
ตัวตัวเองก็ก็มีความเบื่อก็ก็รู้ว่าเวลาไป หางานเช่นในเรือนนะคะ
อืม
บางทีมันอาจจะยังไม่ถึงเวลา
เดี๋ยวอาตมาอาตมาเบรกนิดนึงของโยมจันเล็กอ่ะเบื่อไม่ต้องไปทำงานหรอก
ค่ะ
เดี๋ยวอาตมาบอกว่าให้ไปเรียนรู้ไอ้ตัวเบื่อเลย
อ่าฮะ
ที่มันเบื่อมันเกิดจากอะไรแล้วความรู้สึกเบื่อเป็นยังไง เอาลองเล่ามาสิคุยกันตั้งเมื่อวานแล้วเมื่อเช้าด้วย นั่นนั่นแหละไม่ต้องไปหาอื่น
เมื่อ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 วันนี้ก็เห็นเบื่อนิดนึงตอนบ่ายอะค่ะ แต่สังเกตว่าเบื่อมันมาจากใจเราไม่อยู่กับ กับรูปหรือนาม
เออ นั่นแหละ
ใจมันไปข้างนอกตัว
เออ นั่นแหละก็กลับมารู้เนื้อรู้ตัว
อ่าใจ
กลับมารู้สึกตัว
ใจมันไปอยู่นอกตัวแล้วมันเหมือนจะมองจะไปมองนู่นแล้วแบบ
เออ อ่า
มันเหมือน
นั่นแหละตัณหาก็พา
คือคือมันไม่ใช่อารมณ์ที่มันเพลิดเพลินอะ
นั่นแหละนั่นแหละตัณหาอารมณ์ของตัณหาเขา แล้วมันเป็นพวกเดียวกับเขานั่นนะ ตัณหามันชอบอารมณ์ใหม่ด้วยบางทีก็เพลินด้วยทั้งเก่าทั้งใหม่อะ ไปแล้วเหมือนก็ดีได้น้ำ
คือ
เพลิน ก็กลับมารู้ตัว นะนะกลับมารู้ทุกข์ นะ กลับมารู้อารมณ์ปัจจุบัน
ตั้งแต่พระอาจารย์บอกให้ลุยบอกตรงๆอะค่ะที่ที่เมื่อเช้าคุยไปครั้งหนึ่งว่าสับสนใช่ไหมคะแต่พอพระอาจารย์พูดอ่ะเนี่ยก็เข้าใจตอนนั้น
เอา อ้าวแล้ว อ้าว อ่า
แล้ววันนี้ทั้งวันที่อยู่หลังจากที่สนทนากับพระอาจารย์ตอนเช้าอะค่ะ มันก็ใส่ใจได้อยู่ เป็นช่วงๆนะคะแต่อย่าง ที่มันเกิดความสับสนขึ้นมาอีกก็คือเช่นขณะที่เดินนะคะ อ่า อ่าใส่ใจรู้อยู่ในรูปเดินก็คือกายเราที่เคลื่อนไหว ต่อมามันเหมือนไปไปรู้ในแต่ละก้าวแต่ไม่ได้ไปตั้งใจดูที่ขานะคะไม่ได้ไปตั้งใจรู้ที่ขา
อ่า
แต่ว่ามันรู้สึกไป ในแต่ละก้าวอะค่ะแต่รู้รู้ว่า ร่างกายเราเคลื่อนอยู่แต่มันก็รู้ถึงขาที่มันกำลังไหวอยู่
อ่าตรงนั้นไปสนไปสนใจที่อารมณ์ซ้ายฝา
มันก็ รู้
และเป็นเหตุให้จิตรวมตัวสงบนิ่งได้
นั่นน่ะสิคะ
และจะทำให้พอจิตรวมตัวนิ่งแล้วเนี่ยความรู้สึกตัวจะหายไปเพราะตัว สมาธิตัวนี้จะไปเบียดสัมปชัญญะให้หลุดไป
ก็ก็เห็น
แล้วก็จะรู้แต่ความเพียรกับสติรู้แต่อาการที่เคลื่อนไหวเฉยๆ
ใช่ค่ะ ก็ก็ก็เห็นเหมือนกันว่าความรู้สึกตัวมันหายไป
เอาก็กลับมารู้ตัวใหม่แล้วรู้ทั้งตัว
อ่า
ไม่ใช่รู้ส่วนใดส่วนหนึ่งของขาเท้าซ้ายเท้าขวาเท่านั้นกลับมารู้ตัวใหม่ รู้ทั้งตัวไม่ใช่รู้ซ้ายรู้ขวา